บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับน้ำมันรถเอาไว้มากมาย ทั้งเทคนิคประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้และเติมน้ำมันเต็มถังทำให้ขาดทุนได้ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า เจ็ด เทคนิคดูแลรถยนต์ให้ประหยัดน้ำมันจริงหรือ
ส่วนใหญ่ถูกต้องนะครับ แต่ว่ามีบางข้อที่อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมข้อมูล
แล้วที่เขาบอกว่าเป่าลมไส้กรองอากาศหรือเปลี่ยนใหม่จะช่วยทำให้รถยนต์ทำงานได้ดีขึ้นเพราะเหมือนจมูกคนละครับ
ข้อนี้จริงนะครับ
แล้วที่เขาบอกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามกำหนดจะช่วยล่ะครับ
การเปลี่ยนตรงระยะก็จะทำให้ตัวการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยกินน้ำมันน้อยลงจริงครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ การเป่าลมไส้กรองอากาศเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามกำหนดเช็คเจลพัดลมหม้อน้ำพยายามอย่าให้หนืดเกินไปเพราะจะทำให้เครื่องยนต์ร้อนเป็นวิธีดูแลรถยนต์ให้ประหยัดน้ำมันสามารถทำได้ครับ อันดับที่สี่ เติมน้ำมันตอนกลางคืนได้น้ำมันเพิ่มจริงหรือ
จริงส่วนหนึ่ง
แล้วที่ได้น้ำมันเพิ่มขึ้นนี่ประมาณไหนครับ
รถที่ขับกันอยู่บ้านๆในทุกวันนี้เนี่ยความต่างมันน้อยมาก แต่ถ้าคุณเติมน้ำมันกันแบบว่ารถคุณแบบรถใหญ่ถึงขนาดที่ว่าคุณต้องใช้ถังประมาณสักเป็นร้อยลิตร คุณถึงจะเห็นความต่าง คือเติมยิ่งปริมาณมากๆเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยปริมาณลิตรที่มันจะเป็นส่วนต่างมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเข้าไปเท่านั้น
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนถังน้ำมันส่วนใหญ่ในปั๊มน้ำมันจะฝังอยู่ใต้ดินและอุณหภูมิของดินก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับปริมาตรของน้ำมันอย่างไรก็ตามปริมาณของน้ำมันที่ได้เพิ่มมากขึ้นก็ไม่ได้มากเกินจนเห็นได้ชัดนะครับอันดับที่สาม เจ็ด เทคนิคประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้จริงหรือ
ส่วนใหญ่ก็จริงครับ walking speed ถ้าเกิดจะมาใช้กับเกียร์อัตโนมัติ มันก็พอจะมีคล้ายๆแบบนั้นได้ ลดการใช้ kick down ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้จริง แต่ว่าในเรื่องของการลดตำแหน่งเกียร์ลงมาเอง เป็น ดี สาม ดี สอง L หรือว่าการปลด overdrive ทดแทนการกด kick down มันไม่ได้ทั้งหมด และการเลือกตำแหน่งเกียร์ที่ต่ำเกินไปกว่าความเร็วที่เราใช้งานอยู่ แบบกระทันหันทันที มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายและการสึกหรอสูง Cruise Control ยุคใหม่มันสามารถที่จะบริหารพลังงาน มีการใช้คันเร่งการตอบสนองที่นุ่มนวลขึ้นและประหยัด
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้แต่ก็ควรอธิบายเพิ่มหลากหลายเทคนิคที่แชร์กันทั้งเทคนิค walking speed การปรับเกียร์ L เมื่อขึ้นทางชันหยุด kick down บ่อยเมื่อไม่จำเป็นสามารถช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ทางนี้ก็ต้องศึกษาให้ละเอียดและดูความเหมาะสมของรถแต่ละคันด้วยครับอันดับที่สอง เติมน้ำมันปั๊มไหนก็เหมือนกันจริงหรือ
จะเหมือนกันในแง่การควบคุมคุณภาพของน้ำมันในขั้นเริ่มต้นกระทรวงพลังงาน มีการควบคุมคุณภาพของมาตรฐานน้ำมันที่จะจำหน่ายในแต่ละระดับ แต่ถ้าถามว่าคุณภาพของน้ำมันในแต่ละปั๊มนั้นเหมือนกันไหมต้องบอกว่าไม่เหมือนกันแน่นอน
แล้วแต่ละที่ต่างกันยังไงครับ
แต่ละแบรนด์เองจะมีน้ำมันดิบที่แตกต่างกัน ก็จะมีพื้นฐานของคุณภาพน้ำมันแตกต่างกัน
นอกจากคุณภาพน้ำมันดิบยังมีข้อแตกต่างอีกนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่จะแตกต่างกันก็จะมีการคิดค้นสูตรเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะให้น้ำมันของตัวเองนั้นมีความเด่น
ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์แนะนำให้เลือกเติมน้ำมันจากสถานีบริการที่ผ่านมาตรฐานสรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงแต่ละปั๊มแต่ละแบรนด์จะมีพื้นฐานคุณภาพของน้ำมันที่แตกต่างกันครับดังนั้นเราจึงควรเลือกเติมน้ำมันกับปั๊มที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานและอีกสิ่งสำคัญคือเลือกเติมน้ำมันให้ตรงประเภทกับรถที่ใช้ด้วยนะครับ และอันดับที่หนึ่ง เติมน้ำมันเต็มถังขาดทุนจริงหรือ
ไม่จริงนะครับ การเติมน้ำมันไม่ว่าจะเติมเต็มถังหรือไม่เต็มถังก็ปริมาตรได้เท่ากันนะครับ
แต่ที่แชร์กันเขาบอกว่าสายจ่ายน้ำมันยาว สองเมตรครึ่ง น้ำมันที่ค้างในสายจะมีประมาณ หนึ่ง ลิตรครับ แต่เอ๊ะทำไมต้องให้น้ำมันมาค้างอยู่ที่สายด้วยครับ
เพราะน้ำมันจะต้องอยู่เต็มสายตลอดเวลา เพื่อให้มีความรวดเร็ว และก็มีความปลอดภัยในการใช้ ในการเติมน้ำมันเนี่ยเป็นระบบ closed loop ซึ่งไม่สามารถให้อากาศภายนอกเข้าไปแทรกได้ เพราะน้ำมันทุกลิตรที่ออกไปเนี่ยต้องผ่านการควบคุมทั้งหมดนะครับ
ระบบตู้จ่ายน้ำมันแม่นยำแค่ไหนก็ต้องพิสูจน์กันให้ชัดครับ ลองกดน้ำมัน ห้า ลิตร ใส่ลงในภาชนะตวงนี้ ซึ่งก็พบว่ายังเป็นไปตามนั้น สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การเติมน้ำมันเต็มถังไม่ได้ทำให้ขาดทุน และอุปกรณ์ที่จ่ายน้ำมันได้ถูกออกแบบมาให้เป็นระบบ closed loop คือจ่ายออกอย่างเดียวไม่ไหลย้อนกลับไปที่หัวจ่ายครับ วิธีประหยัดน้ำมันนั้นมีหลากหลาย แต่ถ้าจะให้ได้ผลควรคำนึงถึงความปลอดภัยและความเหมาะสมด้วยนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันที่น้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาสูงขึ้น และทุกการใช้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์ค้นหา แอท sure and share